เชิญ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 พี่น้องบ้านเฮาช่วยกันมาลุมมาเต้ามาเลือกเอาคนดีเข้าสภามามาเราพร้อมใจกันพี่น้องลุงป้านาอาตุ้มหอมเด้อปุถั่วยาตาพวกเขามาใช้สิทธิ์พร้อมกัน
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เทศบาลตำบล Phana อำเภอ Phana จังหวัดอำนาจเจริญ ขอเชิญประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ ถึงเวลาแล้วที่ประชาชนในเขตเทศบาลตำบล Phana จะได้มีสิทธิ์เลือกผู้แทนของท่านเข้ามาบริหารงานเทศบาลตำบล Phana บริหารพัฒนาท้องถิ่นเขตเทศบาลตำบล Phana ให้เจริญก้าวหน้า อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เข้าคูหาเลือกเบอร์ที่ท่านชอบก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งขอความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า และเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้ผู้มีสิทธิ์จะได้รับบัตรสองใบคือ หนึ่ง บัตรสีม่วงเลือกนายกเทศมนตรีเลือกได้หนึ่งคน สอง บัตรสีชมพูเลือกสมาชิกสภาเทศบาลได้หกคน การเลือกตั้งเป็นหน้าที่และเป็นสิทธิอันชอบธรรมในการเลือกผู้แทนของท่านเข้าไปบริหารท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าเพื่อชาวเทศบาลตำบล Phana เจริญก้าวไกลเลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตและโปร่งใส
มามาเราพร้อมใจกันพี่น้องลุงป้านาอาตุ้มหอมเด้อปุถั่วยาตาพวกเขามาใช้สิทธิ์พร้อมกัน มาเด้อมาทั่วทั้งภาราเว้าง่ายคนอีสานร่วมแหงร่วมใจเฮ็ดหยังใดพร้อมกันทั้งนั้นเฮามาซอยกันเลือกตั้งใจหวังใจตรง
ประชาธิปไตยคือการออกเสียงของคนส่วนใหญ่ พวกเราต่างเป็นคนไทยมีสิทธิ์มีเสียงในการตัดสินใจ ขอแรงชาวไทยทุกท่านช่วยร่วมแรงกันผลักดันชาติไป Throw your hand into the sky มาเถิดชาวไทยเรามายกมือกัน